สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่งาน SWU Open House 2020 นะครับวันนี้ Around SWU เราได้เก็บภาพบรรยากาศงาน SWU Open House 2020 ในวันที่ 2 มาให้น้องๆได้ชมกันด้วยครับซึ่งอยู่กับพี่เต้ยจากคณะมนุษยศาสตร์เช่นเดิมครับแล้วก็
พี่เลคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะก็วันนี้นะคะเราจะพาชมบรรยากาศนะคะอยากรู้จังว่าจะสนุกเท่ากับวันแรกหรือเปล่าพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้างั้นพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
แล้วก็มี CPR อยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปั๊มหัวใจเนาะแล้วก็จะมีทั้ง dressing แล้วก็ vital sign เป็นการตรวจสัญญาณชีพเนาะแล้วก็เป็นการทำแผลน้องๆก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับตัวแทนน้องๆที่เป็นผู้โชคดีได้เข้ามาในงาน SWU Open House ของเราในวันนี้นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆกันดีกว่าว่ามางาน Open House ในปีนี้ในวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
พี่ๆน่ารักมากค่ะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับคณะดีมาก
แล้วมีคณะไหนที่แบบเล็งเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มนุษย์ค่ะ
มนุษย์น้องละครับ
อ๋ออันนี้เล็งเภสัชค่ะ
เภสัชก็เป็นคนละสายเนาะก็แตกต่างกันออกไปนะครับเรียกว่ามศวของเราก็ขอให้น้องๆทั้งสองคนนะครับสอบติดตามคณะที่หวังไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ได้อยู่กับตัวแทนรุ่นพี่จากคณะกายภาพด้วยนั่นเองครับ สวัสดีครับ
ที่จะให้ความรู้น้องๆเกี่ยวกับสายงานต่างๆของกายภาพบำบัดนะคะ มีการให้ทดลองเอาไฟจิ้มที่กล้ามเนื้อด้วย แล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยก็จะกระตุกกระตุกแบบนี้เลยเนาะ
ปูพื้นฐานโภชนาการดูแลตัวเองยังไง หรือว่าดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ
ติดตามในเพจได้นะคะที่ คณะกายภาพบำบัดเว้นวรรคแล้วก็มศวภาษาไทยได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศงาน SWU Open House 2020 ทั้ง 2 วันที่พวกเราได้นำมาฝากน้องๆกันนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆนะคะ ที่ไม่ได้มาวันนี้ไม่ต้องเสียใจไปเลยค่ะ เพราะว่า SWU Open House นะคะจัดขึ้นทุกปีแน่นอนค่ะ
ส่วนน้องๆม.6 ที่คิดว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีสุดท้ายแล้วอาจจะไม่มีโอกาสได้มาไม่ต้องเสียใจไปเช่นเดียวกันครับ ไม่แน่นะครับ ปีหน้าน้องๆเนี่ยอาจจะได้มาในฐานะรุ่นพี่ที่จัด Open House ให้กับรุ่นน้องรุ่นต่อๆไปก็ได้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในปีหน้านะคะ
บ๊ายบาย